สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่ผมได้ตักแหนแดงออกไปแล้วนะครับจำนวน 9 กิโลนะครับ เอาไปปล่อยที่ ทุ่งนา ตอนนี้แหนแดงก็ในบ่อเนี่ยเริ่มขยายตัวเพิ่มมากขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ถือว่าขยายตัวได้เร็วมากนะครับ ผมตักออกไปเมื่อ 3 วันที่แล้วนะครับ นับจากหลังจากนั้นนะครับ ผมก็ปล่อยแหนแดงไว้สักประมาณครึ่งกิโล อยู่ในแปลงนะครับ ตอนนี้ก็ขยายเต็มอีกแล้ว ก็ผมจะทิ้งไว้ให้มันหนาแล้วก็ใหญ่กว่านี้นะครับ อีกประมาณสัก 4-5 วันค่อยตักออกไปอีกนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ เจริญเติบโตดีวิธีการเลี้ยงก็ง่ายๆนะครับ เทคนิคก็คือผมก็ใช้เนี่ยฟางก้อนเห็นไหมครับ ที่มันเหลืออยู่ก้อนหนึ่ง ผมก็เอาฟางก้อนตั้งรอบนี้นะครับ ความกว้างอยู่ 2 เมตร แล้วก็ ความยาวอยู่ 4 เมตรนะครับ ตั้งรอบลักษณะแบบนี้ ก็เอาพลาสติกมา คลุมบ่อ เติมน้ำลงไปแล้วก็เอา ปุ๋ยขี้วัวนะครับ ลงไป3ตะกร้านะครับ 3 ตะกร้า เทไว้ เติมน้ำลงไปนะครับ ทิ้งไว้สักผมทิ้งไว้แค่2 คืน 1 คืนนะครับ 1 คืนกับอีก 1 วัน พอตอนเย็นมาผมก็เอาแหนแดงมาปล่อยครึ่งโลนะครับ ปล่อยครึ่งโลสักประมาณสัก 1 สัปดาห์ก็จะเต็มนี้นะครับ ถ้าเรารออีกสัก 3-4 วันมันก็จะต้นจะใหญ่แน่นขึ้นเรื่อยๆ พอเราเห็นว่าเอ้ยมันเริ่มแน่นนะครับ เราก็ตักออก นี่นะครับ เป็นการเลี้ยงแบบง่ายๆนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับระดับน้ำเนี่ยเท่าที่สังเกตดูประมาณสัก 50 เซนก็กำลังพอดีนะครับ ระดับน้ำที่เติมในแปลงครับ ประมาณ 50 เซนนี้ก็กำลังพอดีนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะทำหลังคากันแดดให้แต่ว่าก็ไม่ได้ทำนะครับ แต่เขาก็สามารถอยู่ได้นะครับ แต่ถ้าทำหลังคากันแดดนะครับ ต้นก็จะเขียวคิดว่ามันน่าจะเขียวขึ้น แล้วก็น่าจะ ขยายได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่า อันนี้ก็แบบโล่งๆเลยเขาก็ยังขยายได้ดีขนาดนี้นะครับ แต่ถ้ามีร่มบ้างเนี่ยผมว่าน่าจะ ขยายได้ดีเร็วขึ้น เดี๋ยวจะตักไปปล่อยที่ทุ่งนานะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับ ก็ เข้ามาทักที่เพจ Facebook เพื่อนเกษตร Channel นะครับ สนใจก็มีแบ่งจำหน่ายนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ